อ้าว ก็สวัสดีนะครับ มาอยู่ในช่อง 1412 1412 อะไรวะ AB 1 มาเต้นสักที <laughs> พอดีผมไม่มีท่าเต้นอะไรมากมาย ส่วนพวกนี้ก็ของฟรีหมดเลย แต่ท่าเต้นไม่ฟรีนะจ๊ะ โอเค ไปไปไป เดี๋ยวเราจะเข้าเกมกันเลยนะ Go แป๊บหนึ่งนะ แป๊บ
Let's warm up.
โอเค ไป Go มาก็มา เรามาอยู่ในเกาะสวรรค์ ผมก็จะดับนะ โอ้ย อะไรเข้าตาวะ เราจะลงหอนาฬิกากัน แต่คงจะลงไม่ทัน แล้วผมคงจะตายแบบโง่ๆ คอยดูนะ คอยดูนะ มันเหมือนหอนาฬิกา แต่มันไม่ใช่หอนาฬิกา ใช่ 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 แล้วก็ไม่มีใครลงไหนเลย เรดาร์ตรวจจับ โอ้ มีอยู่ใกล้ๆ เราเลย โอ้ย ไอ้ไดโนเสาร์ที่เจอตอนนั้นนี่เด้อ นี่นา ติงตังตังตูง ตูงติงตังตัง ปืน ปืนด่วนจี เออ ได้ปืนแล้ว แถมปืนกลด้วย โอ้โห โคตรโชคดีอะ อะไรแบบวะ กูเจอ มา โอ้ ตาย เออ